สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาดูนะคะว่าเราจะสร้างรายได้จากเศษอาหารวันละหนึ่งร้อยบาทได้อย่างไร หลักการก็คือเราจะฝังกลบเศษอาหารไว้ข้างล่าง แล้วเราก็จะปลูกพืชปลูกผักไว้ข้างบน คำถามก็คือเราจะสามารถปลูกพืชปลูกผักอะไรได้บ้าง ปลูกไว้บนหลุมที่เราฝังกลบหลักๆในสวนของครูหนูเพียรก็คือปลูกตะไคร้ไว้ข้างบน ฝังกลบเศษอาหารไว้ข้างล่าง นอกจากนั้นเราก็ยังมีต้นมะเขือนะคะ มะเขือเปราะค่ะ เราก็สามารถปลูกไว้ข้างบน หลุมฝังกลบเศษอาหารได้ กะหล่ำก็สามารถทำได้นะคะ เราฝังกลบเศษอาหารไว้ข้างล่าง แล้วก็ปลูกกะหล่ำไว้ข้างบนก็ได้นะคะ ต้นกล้วยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ถั่วฝักยาวเราก็สามารถทำได้ แต่ละหลุมแต่ละหลุมที่เราปลูกถั่วฝักยาว เราก็สามารถวางแผนได้นะคะว่า ในหลุมเราจะใส่อะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาถั่วมาปลูกไว้ข้างบน เศษอาหารที่นำมาใช้ควรจะเป็นเศษอาหารที่สดที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ นี่ถ้าไม่สดก็จะเป็นแมลงแบบนี้คือครูหนูเพียรเมื่อวานไม่ได้ทำมันก็เลยว่าเป็นค้างคืน ทีนี้เรามาดูวิธีการทำกันนะคะ ครูหนูเพียรสาธิตมาหลายครั้งแล้วสำหรับท่านที่มาใหม่นะคะ สาธิตให้ดูเล่าให้ฟังนะคะว่า ทำแบบไหน อันดับแรกเราจะขุดหลุมค่ะ ขุดหลุมด้วยจอบ สิบห้าจอบก็คือสับจอบลงไปมิดเลยนะคะ เรียกว่าหนึ่งจอบนะคะ เราจะขุดไปสิบห้าจอบค่ะ เศษอาหาร เราก็ใส่ไปประมาณนี้นะคะกะละมังประมาณนี้ ถ้าชั่งก็จะได้สักกิโลกว่าๆนะคะ ถ้าตวงก็จะได้ประมาณกระถางแปดนิ้วนะคะ กว่าๆไม่ถึงสองกระถาง
หลังจากที่เราเทเศษอาหารลงไปแล้ว ถ้าเรามีน้ำจุลินทรีย์ เราก็ใช้น้ำจุลินทรีย์ราดรดลงไปก่อนนะคะ ต่อจากนั้นตามด้วยขี้วัวในปริมาณหนึ่งกระถางแปดนิ้ว เททับลงไปเลยค่ะ แล้วเขาก็จะช่วยกันกับจุลินทรีย์ในน้ำจุลินทรีย์ในการย่อยสลายเศษอาหารให้แล้วเสร็จภายในสองเดือนค่ะ จากนั้นเราก็ฝังให้มิดด้วยดินที่อยู่รอบๆ เสร็จแล้วเราก็จะนำต้นกล้าของมะละกอซึ่งเรามีอยู่เอามาตั้งจองไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาปลูกอีกทีหนึ่งเมื่อพร้อมนะคะ เอาหาดินมาถมก่อน เราจะปลูกแบบไม่ขุดหลุมนะคะ มันจะต้องใช้ดินในการปลูกอยู่พอสมควร ปลูกมะละกอไว้ข้างบน หมักเศษอาหารไว้ข้างล่างค่ะ เหมือนกันกับกอตะไคร้เหล่านี้นะคะ ครูหนูเพียรจะใช้วิธี ไม่ขุดหลุมค่ะ จะเอาตั้งไว้ในระดับในระนาบเดียวกันกับพื้น เสร็จแล้วก็จะหาดินปลูกวัชพืชต่างๆมาทับมาถมเข้านะคะ นี่ค่ะ ต้นตะไคร้นี่ก็เช่นเดียวกัน เวลาปลูกปลูกเสร็จแล้วนี่ เราก็จะเอาฟางมาห่ม แล้วก็หาเศษนั่นเศษนี่ใส่เข้าไปนะคะ อาจจะเป็นเศษใบไม้เศษฟาง หรือจะใส่ปุ๋ยหมักก็ได้ ใส่ไปรอบๆ ใส่อยู่เรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ในที่สุดเขาก็จะเต็มรอบๆนี้และอุดมสมบูรณ์ ต้นพืชของเราก็จะเจริญเติบโตเป็นอย่างดีอ่าช่วงนี้ตอนนี้ก็คือใช้ดินที่อยู่รอบๆถมฟางไว้นะคะ ไม่ให้ฟางลอยค่ะ ฟางที่เราคลุมรอบๆเนี่ยเราจะไม่ให้ลอย ทีนี้คำถามก็คือว่าเราจะทำเงินหนึ่งร้อยบาทในแต่ละวันได้ยังไงจากเศษอาหารนี่นะคะ ก็คือเราจะนับหลุมละยี่สิบบาทนะคะ อย่างน้อยๆต้องได้ยี่สิบบาท ไม่วันใดก็วันหนึ่งนะคะพืชที่เราปลูกไว้ข้างบนนี่นะ เช่นมะเขืออย่างนี้ ตะไคร้อย่างนี้นะคะ เราก็นับไปเลยหลุมละยี่สิบบาทนะคะ ต้นแคขาวแคแดงนี่ก็เช่นเดียวกัน ตลอดชีวิตของเขานี่ เราจะต้องเก็บดอกเขาขายได้อย่างแน่นอนอย่างน้อยยี่สิบบาทนะคะ อันนี้คือวิธีคิดวันหนึ่งวันหนึ่งถ้าเราขุดห้าหลุมนี่หลุมละยี่สิบมันก็จะต้องได้หนึ่งร้อยอยู่แล้วนะคะ ถั่วฝักยาวนี่ หลุมหนึ่งหลุมหนึ่งนี่ได้มากกว่ายี่สิบแน่นอน ครูหนูเพียรขายแปดฝักสิบบาทนะคะ แต่ละหลุมไม่ได้มีแปดนะคะ หลายสิบ หลายสิบฝักเลยแหละนะคะ ถั่วฝักยาว เราก็นับไปเรื่อยๆ ถั่วฝักยาวนี่ก็สามารถทำได้เหมือนกัน ขุดลงไปเลย ฝังเศษอาหารไว้ข้างล่าง แล้วปลูกถั่วฝักยาวไว้ข้างบนนะคะ ก็จะได้ผลเช่นเดียวกัน ท่านผู้ชมก็ลองเอาไปทำดูนะคะ เผลอๆท่านผู้ชมอาจจะได้มากกว่าวันละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ถ้าขยันขยันหน่อยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปของครูหนูเพียรอยู่เป็นประจำ พบกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูหนูเพียรด้วยนะคะ ท่านที่เข้ามาใหม่ยังไม่ได้ติดตามเป็นกำลังใจโดยการกดติดตามให้ครูหนูเพียรด้วย ท่านที่กดติดตามแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ